มันกลัวเนาะ ตรงนี้อุตส่าห์พามาดูนกนั่งดูนกสิจะหมุนเข้าตรงตอนใครไหม ผมมาดูโลกแล้วอ้วนไม่ใช่เข้ามาหมุนกองหญ้า
<laughs> หันไปแมวหันไปด้วย
ผมบอกเสียงรถเนาะไม่ค่อยมองกินนะ นะนะ มันตุ๊บป่องตุ๊บป่องนี่ลูกเครื่องบินไหมอ้วนมอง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 เครื่องบินนะ เครื่องบินเห็นไหมนู้นนะ เห็นยัง นี่มันนี่ น่ะดูอะไร มันหาดูอะไร อย่า อุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บอ้วนอุ๊บอุ๊บ กับมามี่อะไรพูดอะไร อยู่สูงๆบ้างดูนู่นดูนี่บ้างอ้วน ใช่เข้ามาดก แต่ก็ยาก ฟุดฟิตฟุดฟิต มันบอกมันก็น่ากลัวอยู่นะมันมี อิช ไม่น่ากลัวหรอก นะเห็นไหม ตะเกียบบนหัวอ้วนนะ ตะเกียบบนหัวอ้วนนี่ นี่ นี่นี่นี่ มันบอกนี่คือไม้กระทาของอ้วนนะป๊าป๊า อ้วนจะเฉกใส่นะ มาเสียรถเยอะจังเลย เสียรถเยอะจังเลย อ้วนหนักเกินมามี่ไม่ไหว นะ กินทำไม กินไปชอบป๊าป๊าใช่ไหมเอาป๊ามาขนมมาให้ ว้ายไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
ไปไหน จะไปไหนฮะ ไปไหนอ้วน
เอาป๊าป๊าเหรอ เอาป๊าป๊าเลย
มาหาป้าปาเหรอ อ่ะ
Yes.
มา มาอยู่กับป้าปามา
มาป๊าป๊า
เอ๊ะเอ๊ะอู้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 
ป๊าป๊าอ้วน
จูจูจู ไหน
นี่อ้วนบอกรถมาอีกแล้วป๊าป๊าเห็นไหมเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วใช่ไหม
อ้วนบอกจะยกอ้วนขึ้นทำไม
อ่ะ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  อะไร
อ้วนบอกไม่เห็นจะหามเลย นะ
รถใครวะ
ไปอีกแล้วรถมอใจ
ต้องไปเล่นในทุ่งนาไหม หืม
<laughs> อ้วนบอกป๊าป๊าจะจับอ้วนอาบน้ำ อ้วนไม่ลงไปหรอกขี้โคลนนะเนาะ
ใช่ไหม
อ้วนบอก
ใช่ไหมอ้วนใช่ไหม
อ้วนอาบน้ำตอนเย็นไม่ได้อ้วนต้องอาบตอนกลางวันเนาะ
จิ๊ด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  เมียว เมียว เฮ้ย อะไรอ่ะฮะ <laughs> อะไรมองอะไร ฮะฝนตกเหรอฮะ ฟ้ามืดมาอีกแล้วอ้วน ฟ้ามืดอีกแล้ว ฟ้ามืด
อ้วนมองอะไรล่ะ
ฟ้า
อ้วนมองอะไรนะ
อืม
อ้วนมองทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวไปแล้ว
ไหน มองอะไรอ้วน มองอะไรฮะ
แล้วก็มองไปอีกแล้วมองไปไหน
อะไรมองอะไร อ้วนมองอะไร ฮะ ฮะ
อ้วนบอกอะไรมา
ไม่ได้ดูเลยมองอะไร
ไม่โดนบอกเสียงตึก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 มาเลย
เสียงอะไร
อ้วนบอกป๊าป๊ามันน่ากลัวมันเสียงดังจังเลย
เสียงอะไรฮะเสียงอะไร อืม เสียงอะไรอ้วน ฮะ
อ้วนนั่งท่าอะไรวะ
<laughs>
อ้วนนั่งท่าอะไรอ่ะ
นั่งยังไงนะฮะนั่งดีๆดิ นั่งดีๆนั่งยังไงเนี่ยฮะ นั่งดีๆไม่เป็นเหรอฮะ
อันนะ อันนะอันนะอันนะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้ป่า
ในป่า
ที่นั่นไงไม่เห็นน้ำ
เห็นแต่ไม่เห็นตัวมันกระโดดไง ไหนอ้วนบอกป๊าป๊าบอกว่าเห็นปลา
ตรงฟองเยอะๆตรงนั้น จบ
อ้วนบอกอ้วนก็เห็น
ใช่ไหม ใช่ไหมวะ
อ้วนจ้องตาจะทะลุแล้วอ่ะอ้วนบอกว่าตรงนั้นแหละป๊าป๊า อุ้ยอ้วนบอกป๊าป๊าตีอะไรวะเนี่ย
ที่ยุง
อ้วนอุตส่าห์เล็งปลาไว้
ยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะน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 ะ
อ้วนอุตส่าห์เล็งปลาป๊าป๊าดิตีปลาปลาหายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้วนบอกอ้วนจ้องจะกินปลาตัวนั้นอยู่นะ ป๊าป๊าเลยไปจับมาให้อ้วนเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยตัวนี้ ไปไปอ้วนไปจับมา
อ้วนบอกป๊าป๊าเลยไปจับให้อ้วนนะ
ไปจับปลามา จับปลามาใน <laughs> ดูนะ นั่งท่าอะไรเนี่ยฮะ
ถ้าอึ่งเมียว อึ่งมิวอึ่งมิว อ้วนลองอึ่งมิว อึ่งมิว อะไรวะอะไรวะ มองอะไรหูหลุบลูก
มองอะไร
มองอะไรหูหลูบขนาดนั้น อ้วนมองอะไรหูหลุบลูก อะไรแบบนี้ วิป๊าป้าเนี่ยสุดจัดสุดจัดนะ วันตกตีหมด อุ้ย วันหูหลบจังเลย
อะไรวะอะไร อะไร ฮะ อะไรอ้วน
มันมองอะไรอ่ะ อ้วนบอก จ้องปลาตัวนั้นนานแล้วนะ
ไหน ไหนปลาตัวไหน ฮะปลาตัวไหน
ปลาตัวนั้นแหละป๊าป๊าไม่จับให้อ้วนทันที
ฮะ
อ้วนกลัวมันหายอ่ะอ้วนจ้องอยู่
ปลาตัวไหนปลาตัวไหน ชิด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  ฝ่ามืดฝ่ามืดแล้วอ้วนฝ่ามืดแล้ว
ป้าอ้วนฉี่คอเลยอ้วนจะได้เห็นอะไรชุงๆนะ
เห็นไหมเอ๊ะดูไหม
นะ จะได้เห็นปลาชุงๆ
เดี๋ยวไม่ได้ยกให้ดูอ้าว
ดึบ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 
อะไรวะ
ปุ๊บปุ๊บ
ขาขา อุ้ยอุ้ย
อ้วนบอกอะไร
อะไรวะ ฮะอ้วน
อ้วนบอกเฮ้ยมันน่ากลัวนะป๊าป๊า
อะไร ไหนวะจับยังไงเนี่ย
ป๊าป๊าอุ้มอ้วนดีๆดิ
<laughs>
นะ
ว่าไม่อยากอยู่ที่สูง
อ้วนบอกป๊าป๊าอุ้มทีนี่อ้วนกลัวจะตี
ไหน
อ้วนกลัวจะตุยนะ อ้วนตุย
ทิดทิดทิด เราไปหาจับปลามาให้ปลาอยู่ไหน
นี่อ้วนบอกรถผ่านไปอีกแล้วอ่ะ แล้วก็รถผ่านมาอีกแล้วอ่ะ คนบอกอะไรวะ
ใช่ลงไปในทุ่งนาไหมเอ้ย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 ลงไปในทุ่งนา
โอ้บอกป๊าป๊าอย่ากิ้งอ้วนนะ วันนี้
ไหน
อ้วนบอกป๊าป๊ามันมาอีกแล้ว อืมตาเหลือกตาโล
อะไรเสียงดังจังอ่ะ ให้ไปไหนไปไหน ให้จะไปไหน นี่ไปไหน
เฮ้ยทำไมอ้วนหูรูปจัง
นี่
อ้วนหูรูปจังเลย อ้วนเจ๋อ อ้วนจ๋า สี่เหลี่ยมปะ มันบอกว่าจะคนรูปรูปเลย
ที่ บรรยากาศดีเหลือเกิน วับ แมวเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าคน นี่ว่าแมว
บอกถ่ายไปโหบรรยากาศดีของโบป้านี่ฝนจะถล่มหัวอยู่แล้ว
<laughs>
มาแล้วอ้วนมองอะไรมองมาข้างหลังมามีฝนจะถล่มหัวแล้วเนี่ย
เงา นี่ไง เฮ้ย อะไรอะไรอะไรตกใจอะไร ไอ้อ้วนตกใจอะไร หืม ตกใจอะไรอ้วนไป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  ไปหาแม่เหรอ?